เลืกนดิดแนวทางไวยเล่ามาแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับผมถ้าแมน่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับพนอกนอกวัที่แล้วเข้าเต็มขอบคุณมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ